ที่
คงที่
สมาธิก็ยังคงที่
ตั้งมั่น
แต่ สิ่งที่จะทำให้หลุดออกจาก อุเบกขาและสมาธิตัวนั้นน่ะ มันจะต้องมีญาณเกิดขึ้น ญาณตัวนั้นจะต้องอาศัยนิพพิทา วิราคะ
ครับ
นิโรธ โวสคะ คือต้องเห็นขันธ์ห้าเกิดดับ แล้วมันก็จะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายปุ๊บเนี่ย มันก็จะวิราคะแล้วนะคะ ก็คือคลายปล่อย ทุกข์ในใจในจิตที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดภพมันดับไปแล้ว มันได้นิโรธแล้ว มันทีนี้มันโวสคะมันสลัดคืน
ครับ
เพียงไม่มีเราเลย ไม่มีเราเลย แล้วมันหลุดออกไป แล้วจิตมันจะตั้งมั่นของมันต่างหากเลย มันจะเห็นจิต พอญาณตัวนี้ปรากฏเกิดขึ้นอ่ะ มันจะเห็นจิตตั้งมั่นอยู่ต่างหากของมัน แต่ที่ไปถึงกันตรงนี้ที่ไปถึงอ่ะ เพียงแค่รู้ว่าจิตตั้งมั่น
ครับ
รู้ว่าอาการตั้งมั่นคืออะไร
ใช่
แต่จิตที่มันตั้งมั่นจริงๆ มันยังไม่ปรากฏ
อืมครับครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเข้าใจว่า
เข้าใจปะคะ ประมาณ
อุเบกขาก็ยังซ้อนด้วยอุเบกขาอีกทีหนึ่ง
ถูกค่ะ
โอเคอันนี้ ผมน่าจะ get ละ
ค่ะ ต้องอาศัยอุเบกขาละ อุเบกขา อย่างเช่น
ละอุเบกขา
พอเราเห็นกาย กายมันเป็นอุเบกขาโดยธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่
เวลาที่เรามีจักขุวิญญาณเห็นสิ่งต่างๆ จักขุวิญญาณพวกนี้พอเห็นแล้วมันก็ดับ มันก็มีอุเบกขาโดยธรรมชาติ
ถ้าอยู่ในสมาธิ
ใช่ ทีนี้พอเราเห็นทุกอย่างเป็นอุเบกขาหมด
มันก็จะอุเบกขา อ๋อ ตัวมันเข้าใจแล้วอุเบกขามันก็ทำงานของมันก็ต้องมาหาวางที่อุเบกขาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ มันเป็นอุเบกขาหมด
ใช่ครับ
เพราะมันนิ่งหมด
นิ่งหมด
สภาพทุกอย่างนิ่งหมด เป็นอุเบกขาหมด
อืม
มันก็จะปล่อยภาวะของธรรมชาติพวกนั้น เพราะมันรู้แล้วไม่ใช่เรา ไม่ใช่ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการเกิดดับ ไม่มีการอะไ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 ร
โอเคตรงนี้ผม get
ไม่มีธรรมชาติอะไรอะไร
ผมไปลองดูตรงช็อตเนี้ย
<laughs> ค่ะ
ได้ครับอาจารย์ไม่ได้ตรงช็อตนี้
มันต้องเข้าไปตรงนั้น
ครับ
แล้วมันก็จะเห็นว่า พอมันเห็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะตรงตามที่พระศาสดาทรงตรัสว่า เป็นเพียงสักว่าสัญญา มันก็คือเข้ายอดเนวสัญญานาสัญญา ก็คือทุกอย่างเป็นแค่สัญญา สัญญาที่มันจำ ทั้งๆที่ทุกอย่างมันเฉย มันไม่ได้ให้ใครมาจำมัน
เราจำมันเอง
แต่สัญญามันเกิดขึ้นไปจำเอง
มันเกิดขึ้นมันเอง
แล้วมันก็เป็นธรรมชาติของมันเอง แล้วเราก็ปล่อยสัญญานั้น
อื
ก็เข้าวิมุตติ
มมันอยู่ตรงช็อตนี้โอเค ลองใหม่ครับอาจารย์
มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ